เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองหลอดไฟ สิบสอง โวลต์กันนะครับอ่าแล้วในหนึ่งกล่องนี้ก็จะมีขั้วหนีบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีตัวห้อยนะครับอ่าติดตั้งตัวห้อยลงไปอ่าติดตั้งแน่นหนาไม่มีรั่วไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ จากนั้นก็สวิตช์ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดอ่าจากนั้นก็มีสายไฟกับตัวคีบแบตเตอรี่นะครับ เรามาดูกันต่อว่าสายไฟนี้มันมีความยาวขนาดไหน เรามาดูกันนะครับอ่ะสามโวลต์สิบสี่ สี่เซนห้าสิบเซนไปแล้วมีสวิตช์ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ นั่น หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับหนึ่งร้อย เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ มาดูความสว่างกันต่อนะครับผมอ่าอย่างแรกเลยเราต้องคีบขั้วลบลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็คีบขั้วบวก คีบปุ๊บ สว่างปั๊บมาแล้วครับผม แล้วก็สว่างปุ๊บปุ๊บเปิดปิดเปิดปิดด้วยสวิตช์นะครับ ควบคุมได้ดังใจเลย ตัวนี้มีขั้วห้อยนะครับ สามารถผูกห้อยไว้ที่ตามตลาดแผงลอยได้เลยนะครับ แบตเตอรี่หนึ่งลูกใช้ได้ทั้งคืนเลยทีเดียวเชียว นี่ความสว่างนะครับ ที่เห็นนี่อยู่ สิบสอง วัตต์นะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือหลอดไฟ สิบสอง วัตต์นะครับ มีหลายแบบให้เลือกนะครับ ทั้ง ห้า วัตต์ เก้า วัตต์ สิบสอง วัตต์ มีสวิตช์ไม่มีสวิตช์เลือกสรรได้ตามใจเลยนะครับ